I they did ask and show me a photo if this is what she looks like. Um, it was hard to tell. Uh, don't want to be rude, but my mum looks old, so I can't tell what she looks like now.
Sorry, do you have uh, do you have the photo of your mother?
Uh, yeah, uh, I've got, I found her on Facebook.
Huh, really?
Um, yeah, but
เขามีรูปแม่เขาด้วยอะครับ
am I allowed to show it on here?
Yeah, yeah.
Yeah, yeah. So hopefully this one.
อ๋อ นงรัก อ่า You try to contact to her but but not not reply from her.
No reply. And then in Phuket, um, the Thai police was very nice to drive me where I used to live in uh, Kata Beach, the condo.
ความพยายามของพี่เจฟพาเขาไปพบกับข้อมูลที่ว่าเขาเคยมีชื่อเป็นผู้อยู่อาศัยณคอนโดแห่งหนึ่งย่านหาดกะตะจังหวัดภูเก็ตกับแม่ของเขา แต่แล้วความหวังที่อาจนำพาเขาไปเจอแม่ที่พลัดพรากกว่า สามสิบ ปี ก็กลายเป็นเพียงเศษฝุ่นในห้องที่ถูกปิดตายนะครับ
It, it looks abandoned, very dusty. It's left as, as it is. It's got everything in there. Looks like we got everything and ran off and never came back.
เป็นยังไงบ้างครับ ช็อตไฮไลท์ ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชม น่าติดตามมากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบ สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับ ส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า